วันนี้อิงจะมาโชว์ skill ประกอบโซฟาโชว์ วันนี้อิงจะมาโชว์ skill ประกอบโซฟาโชว์แฟน <laughs> ขอโทษทีค่ะทุกคนพอดีลิ้นพันกัน เช้านี้ตื่นมาแบบสลึมสลือนะคะ ขอกินน้ำหน่อยจะได้ตื่นกับเขาสักที บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกตั้งแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้เพิ่งหกเจ็ดโมงเองนะคะ คนยังไม่ค่อยออกมาถนนยังโล่งอยู่ ยังไม่ค่อยมีรถมาจอดตรงลานจอดรถนะคะ เริ่มหิวแล้ว ก็เลยกินขนมปังทาช็อกโกแลตรองท้องไปก่อน ก่อนที่เราจะทำกับข้าวกันอย่างจริงจังนะคะ แล้วทำไมไม่ทำเลยเนาะ จะได้กินจบๆไป พูดแล้วก็ทำเลยดีกว่า เอาไก่นะคะมาหมัก ใส่จนเราพอใจแล้วนะคะ เราก็พักไว้แล้วเราก็ไปแต่งตัวค่ะ ตั้งใจจะไปออกกำลังกายให้ได้เลยวันนี้ แต่งตัวเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำกับข้าวค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงนะคะทุกคน วันนี้อยากกินอะไรรสชาติไทยๆก็เลยหยิบพริกแกงที่มีมาใส่ ซื้อจากในซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวีเดนนะคะ มีขาย อันนี้ในหม้อที่เห็นเหลืองๆนะคะ อิงแอบหยอดผงกะหรี่ลงไปนิดนึง อยากกินอารมณ์ประมาณแบบข้าวซอยข้าวซอยนิดนึงนะคะ อิงก็ไปคว้าขนมจีนมาใส่ นี่นะคะ แล้วก็ตักใส่จานมากินกันเลย น้ำแห้งเจียเพราะว่าไปอยู่ในถ้วยที่เก็บไว้หมดนะคะ มีแครอทอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เลยเอามาใส่กินด้วย กินเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าจะออกไปออกกำลังกายสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีรถทยอยมาจอดแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มสายแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะออกไปโลดแล่นข้างนอกได้ค่ะ นี่และอิงก็เติมน้ำเปล่าไปกินด้วยนะคะ จริงๆก็กรอกที่ยิมได้นะคะ แต่ว่าอิงไม่อยากไปกรอกเพราะว่าใช้ร่วมกันหลายคน กรอกไปเองสบายใจกว่า และนี่ค่ะ อิงกำลังจะเตรียมใส่รองเท้าคู่ใจไปข้างนอกนะคะ แฟนก็โทรมาพอดีเลย บอกว่ามีโซฟามาส่งนะจ๊ะตัวเอง รอรับด้วยจ้า โอ้ my god กำลังจะออกจากบ้านพอดีเลยนะคะ ไม่ได้ออกแล้ว อิงก็เลยรอรับโซฟา รอไปรอมานะคะ โซฟาก็มาส่ง พอมาส่งเสร็จปุ๊บ อิงก็เลยบอกว่า บอกกับตัวเองนะคะว่า เดี๋ยวประกอบโซฟาเลยดีกว่า เซอร์ไพรส์แฟน นี่เป็นไงล่ะ หญิงแกร่งปะล่ะ ใจแกร่งมากนะคะ อิงก็เริ่มเลยบรรเลงหนักมาก โอ้โห บอกว่าให้มาวางหน้าทีวีให้หน่อย พี่แกก็วางให้อิงตรงนั้นนะคะ จริงๆอิงมีโซฟาตัวเก่านะคะ แต่ว่าขายไปแล้ว แล้วก็ซื้อตัวใหม่มา เป็นโซฟาจากอีเกียนะคะ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะคะ ประกอบคนเดียวก็เลยเอาเก้าอี้มาช่วยจับให้หน่อย เพราะว่าต้องจับตะแคงคว่ำตะแคงหงายนอนงงนอนหงายนะคะ เพื่อประกอบน็อตใส่ลงไปนี่ เราก็ไม่ย่อท้อค่ะ อย่าให้เสียชื่อที่เป็นลูกหลานลงกลึงนะคะ บ้านอิงทำโรงกลึงนะคะ อิงก็เลยจะพอมี skill พวกนี้มาบ้าง อิงก็ประกอบไปค่ะอย่างขันแข็ง โอ้โห แค่สอง step นี่ก็เหงื่อแตกแล้วนะคะ มา step ที่สามกันเลยค่ะ เอาขามาใส่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้างๆอ่ะ เหนื่อยมากทุกคน มันหนักอ่ะ มันหนักอ่ะ ดูใน ดูในคลิปเหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้ว รู้สึกว่า หรือว่าเราจะหยุดแค่นี้แล้วก็รอแฟนมาช่วยกันทำดีกว่า แต่ในใจก็แบบว่าไม่ได้ แฟนกลับมาเหนื่อยๆต้องแบบเซอร์ไพรส์ที่เราประกอบโซฟาสำเร็จด้วยตัวคนเดียวนี่นะคะ คิดได้ดังนั้นอิงก็ประกอบต่อไปเลยค่ะ โยะฮึฮับฮึบ ดูดฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลอกหมอนน้องกันได้เลย นี่นะคะ อิงใส่ไปมันก็ดูตะปุ่มตะป่ำนิดนึง เพราะว่าอิงพยายามยัดมันเข้าไปนะคะ มันอาจจะดูไม่เรียบนิดนึง ฟ้าที่ครึ้มๆอยู่เมื่อกี้ก็ตกลงมาแล้วนะคะ กลายเป็นฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว น้องกุหลาบชุ่มฉ่ำกับเขาด้วยไหมคะ ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะคุณแม่คะ เสร็จแล้วทุกคน อิงก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดอีกสักรอบนึงนะคะ นี่นะคะ ดึงออกมาดูดฝุ่นแล้วก็เอากลับเข้าไปใหม่นะคะ
แล้ว โอ้ยเหงื่อแตกเลย ทำตั้งแต่ ประมาณบ่ายๆนะคะ ตอนนี้รถบัสเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าเวลาเลิกงานแล้วนะคะ เพิ่งจะเสร็จ
ไปหยิบโต๊ะที่ไปซ่อนไว้ในห้องนะคะ เอามาตกแต่งหน่อย น้องกุหลาบขอยืมมาวางตรงนี้หน่อยนะคะ อยากให้บ้านดูแกรมขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ภูมิใจในตัวอิงไหมคะ อิงภูมิใจในตัวเองมากนะคะ เฮ้ย ลองนอนไปหนึ่งกลุ่ม เฮ้ย สบายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my goodness อืม สบายจริงๆเลย แล้วก็มีพื้นที่เหลือให้เหยียดแข้งเหยียดขาด้วยนะคะ
แฟนก็กลับมาแล้วค่ะ
แฟนนิ้งกลับมาบอกว่า good job honey อิงถามเขาว่าเซอร์ไพรส์ไหม เขาบอกว่าไม่อะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าคุณทำได้ โอ้ย my god แต่เขาบอกว่าทำไมไม่รอ ช่วยกันน่าจะดีกว่า ทำคนเดียวมันเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
อิงก็เลยบอกว่าอยากเซอร์ไพรส์นางก็ยิ้ม